สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ในการเรียนออนไลน์ สไตล์เด็ก ATTM มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กันนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ดิฉันนางสาวนิอมารีนาบัวหลวง ชื่อเล่นว่าลีน่าค่ะ รหัสนักศึกษา 64122856 ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่ 1 คณะแพทยศาสตร์ หลักสูตรแพทย์แผนไทยประยุกต์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ
หลังจากที่ตื่นนอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะลงมาทานอาหารเช้าค่ะ ซึ่งอาหารเช้าในวันนี้ของเราก็คือคล้ายๆอาหารแมวเลยค่ะ <laughs> หยอกค่ะ เราทานเป็นซีเรียลอาหารเช้าทานคู่กับนมนะคะ
ขวดนี้เป็นโกโก้ที่ซื้อมาจากคาเฟ่เมื่อวานค่ะ เหลือครึ่งหนึ่งแล้ว น่าจะโดนใครจิกไปสักนิดนึงนะคะ เราไปคาเฟ่ไม่ได้เราก็ต้องสร้างคาเฟ่เองค่ะ อ้าว คาเฟ่ไม่มีหลอดค่ะ ไม่ต้องใส่แล้ว ไม่เป็นไร อ้าวชน เอ๊ะ เราลืมอะไรไปบางอย่างหรือเปล่า ใช่ค่ะ เราลืมขนม เราก็ลงไปซื้อขนมที่น้องเปิดร้านอยู่หน้าบ้านนะคะ จิกจิกมา แต่เราก็ต้องจ่ายเงินค่ะ <laughs> เป็นคนลงทุนเองก็ต้องจ่ายเองนะคะ ได้มาแล้ว พร้อม ลุย อุ๊ยมองกล้อง จัดมุมกล้องสักนิดนึง จัดมุมโอเค เข้าที่ค่ะ เราก็จะเริ่มเรียนกันไปเลย วันนี้เรียนคณิตค่ะ ก็เลยต้องมีอะไรมาเป็นเสบียงนิดหน่อย รองท้องนะคะ คณิตมันเครียดกองทัพก็เลยต้องเดินด้วยท้องนะคะ วิชาคณิตเป็นวิชาที่ต้องอาศัยความเข้าใจเป็นอย่างมากค่ะ ก็เลยต้องใจจดใจจ่อสักนิดนึง เราใช้หลักการที่ว่าตั้งใจเรียนในคลาสเรียนให้มากที่สุด และให้เข้าใจมากที่สุด เพื่อจะไม่เป็นภาระในภายหลังค่ะ
ตกบ่ายอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยค่ะ ช่วงบ่ายไม่มีเรียนนะคะ แต่จะเป็นช่วงเวลาในการเคลียร์งานค่ะ แล้วก็เราก็จะเปิด planner ดูที่จดไว้ว่าต้องทำอะไรบ้างค่ะ
เทคนิคกันตายในการเรียนออนไลน์นะคะ ก็คือการจด planner ค่ะ การจดทุกอย่างเข้าสู่ planner ของเรานะคะหนึ่งก็คือการจด plan วาง plan ในแต่ละวันว่าจะทำอะไรบ้างสองก็คือหลังเลิกคลาสเนี่ยเราก็จะจดงานที่อาจารย์สั่งไว้นะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมเขียนสรุปหรือจดสรุปเนื้อหาเอาไว้เพื่อที่จะอ่านทบทวนในก่อนสอบนะคะ plan ในปฏิทินของเราก็คือวันพุธมีสอบอังกฤษนะคะ แล้วก็วันศุกร์มีสอบพลเมืองไทย วันเสาร์มีสอบ quiz ภาษาไทยนะคะ เราก็จะเริ่มทำอะไรที่มันใกล้ก่อนนะคะ ก็คือการเตรียมตัวสอบอิงพรุ่งนี้ค่ะ
ถ้า teacher ถามว่า Where do you study? ก็ต้องตอบว่า I'm studying at Bachelor of Applied Thai Traditional Thai วะเฮ้อ Thai วะเอาใหม่ Where do you study? I'm studying at Bachelor of Applied Thai Traditional Medicine. Wow.
ตกเย็นเพื่อนก็ชวนมาทะเลนะคะ มาดูทะเล มาดูพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็มาด้วยกันกับเพื่อนค่ะ เราก็มาผ่อนคลายด้วยค่ะ เราเครียดมาทั้งวันแล้ว มาฟังเสียงคลื่น มาฟังเสียงทะเล มาดูพระอาทิตย์ตกนะคะ คลายเครียด เราอย่าเครียดไปกับมันค่ะ เราแบบ enjoy นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคน enjoy กับการใช้ชีวิตแบบ new normal แล้วก็ขอให้ enjoy กับการเรียนออนไลน์นะคะ ขอให้ onsite มาไวๆค่ะ เอ้ย ขอให้ onsite ไวๆค่ะ